สิ่งที่ต้องระมัดระวังเขาพอยไปที่คุณทักษิณชินวัตรเพราะว่าเขาบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นทั้งปัจจัยเชิงบวกและเป็นทั้งปัจจัยเสี่ยงในเวลาเดียวกันในส่วนของปัจจัยเสี่ยงเขาบอกว่าแน่นอนแหละเพราะคุณทักษิณเองก็เป็นเป้าที่ถูกโจมตีทางการเมืองมาตั้งแต่
อืมอืม
20 ปีที่แล้วนะคะจนถึงช่วงเวลาต่างๆก็ยังคงถูกตีตกเขาเรียกว่าถูกสนใจอยู่ส่วนประเด็นอันตรายสำหรับรัฐบาลก็คือเรื่องของคุณทักษิณและเศรษฐกิจถ้าเศรษฐกิจไม่ดีพี่น้องประชาชนก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนไปผนวกกับม็อบต่างๆในกรณีตั้งแต่แบบเขาก็ยังมองว่ามันเกี่ยวเนื่องกันแต่ถามว่าในด้านของเป็นปัจจัยเชิงบวกเนี่ยเขาก็บอกว่าเพราะวันนี้หากไม่มีคุณทักษิณเนี่ยการขับเคลื่อนพรรคและเพื่อไทยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายการจัดตั้งรัฐบาลก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนี่คือปัจจัยเชิงบวกที่เขาก็มองทั้งสองด้าน
ครับอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าสรุปให้2ปัจจัยหลักที่สามารถจะมีผลต่อ ความมั่นคงของรัฐบาลที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ1คือเรื่องของประเด็นคุณทักษิณนะครับซึ่งปีนี้น่าจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของ ผลคดีของเขาเยอะมากตั้งแต่15มกราคมหรือ16มกราคมนี้นะครับอย่างแรกเลยแพทยสภาอะไรต่างๆก็จะเริ่มเคลื่อนตัวออกมา15พฤษภาอ่ะ15มกราคมรอติดตามได้เลยนะครับเรื่องแรกคุณทักษิณนะฮะเรื่องที่2ก็คือเรื่องปากท้องกับเศรษฐกิจซึ่งเราต้องยอมรับว่ามันไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
Green Morning Show.